ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวอีกแล้วก็คือ ตัวคันนี้จะเป็นZoomer นะครับ Zoomer ประมาณปี 2016 หรือ 2017 ผมจำไม่ได้ นะ ก็คันนี้ก็เคยลงออกในช่องไปแล้วนะครับ ก็ เป็นรถ ในตำนานเลยก็ได้ คันนี้ที่รู้จักกันมานะฮะก็ได้ทำงานกลับมาแล้วครับ คันนี้อัปเดตใหม่ เป็น เครื่องยนต์นะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไล่อะไรก่อน อะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะ ล้อเป็น ล้อ 14 นะครับ ล้อ 14 เป็นอาร์กอนทรง เขาเรียกอะไรนะ เหลี่ยมอะลูกเต๋าอะเขาเรียกงี้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ ปั๊มหน้าก็เป็น สวิตช์นะครับ ก็เพิ่งเอามาบูรณะนะคันนี้ก็ยังเก็บไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เป็นสวิตช์อันนี้ก็ของเก่าเลย แล้วก็ มีเป็นโช้คหน้าตัดแกนนะครับ ตัดแกนประมาณ2 นิ้วครึ่งหรือ3 นิ้วผมจำไม่ได้นะ ก็ ถูกเปลี่ยนมือ เป็นพี่แม็กซ์นะฮะตอนนี้ กลับมารอบนี้ก็ ถ้าใครยังไม่รู้ก็เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องของคลิก125นะครับ เป็นเครื่องของตัวเก่านั่นแหละ ตัวเดียวกับผมอะปี 2016 2017 ก็ได้ทำการอัปเกรด ไม่ได้เอากุญแจมาอยู่บล็อกไม่ได้ ทำการอัปเกรดนะครับ เป็นลูก 60 มิล ชักเดิมนะครับ เป็นชุด ฝาสูบ 4 วาล์วของPcx 160 ครับ วาล์วเดิมเลย ฮะ นี่เห็นไหม ฝามันจะใหญ่ๆหน่อยนะเอาแยกเข้าไป ปึ๊บ โอเค เป็นฝาลีนะฮะ ลิ้นตอนนี้ก็เป็น โอ้ลิ้นใหญ่ยังพี่แม็ก <laughs> ลิ้น CRF ครับ เป็นลิ้น CRF น่าจะใบเดิม38อ๋อใส่ลองทรงดูก่อน อาจจะไม่วิ่งเท่าไหร่ ตอนนี้วิ่งประมาณ 160G ครับ คันนี้ ก็ ทำการไล่มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้เน้นจริงจังอะไรมากฮะคันนี้เป็นรถขี่ใช้งาน ก็ เดี๋ยวค่อยๆเก็บกันไป เป็น คันนี้มีระบบน้ำมันก็คือมีปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์นะฮะ อยู่ข้างใต้เท้าเนี่ยเรามองไม่เห็น แล้วก็ มี regulate คุม ครับ ใช่ คุมไว้ที่ประมาณ 3 บาร์กว่าๆนะฮะ ไม่แน่ใจ 3.5 บาร์มั้งครับประมาณนี้ แล้วก็ หัวฉีดเป็นหัวฉีด RG ประมาณ 200 ซีซีนะฮะจำไม่ผิดนะ โอเค มาเข้าถึงเรื่องท่อบ้าง ท่อนี่ก็จะเป็น เป็นท่อผ่าตะแกรงนะฮะ ครับครึ่งตะแกรงครึ่ง เสียงของ4วาล์วเขาก็จะมีเสียงวิววิวด้วยนะครับผม <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนเพราะอะไร นี่ฮะก็เป็นเซ็นเซอร์ของ ลีด125เลย ก็จะมีเซ็นเซอร์ O2 เจาะอยู่ตรงคอท่อนะฮะ เดินออกมาประมาณนิ้วหนึ่งครับ นิ้วหนึ่งรีดมา ตรงนี้ประมาณ นิ้วสี่ได้อยู่มั้งเนี่ย น่าจะได้นะฮะ ประมาณนิ้วสี่ ออกนิ้วห้าครับ เป็นรถสเต็ปชักเดิมนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากคันนี้ก็ เป็นโช้ค YS สูงประมาณ 310 มิล แข้งนี่ก็เป็นแข้งตัว150 นะฮะ ของไอคลิก150 ตัวใหม่ แล้วก็ เป็นมือลิงนิดหน่อย เป็นดุม เจาะระบายความร้อนนะ ไม่รู้ทำทำไม <laughs> ค่อยๆเก็บกันไปฮะคันนี้ มาโจหัวเริ่มต้นให้ก่อนนะฮะ ดุมหน้าก็เป็นดุมย่อ แต่เป็นงานเก่าแล้วฮะ คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ สติกเกอร์นี่อย่ามาเบื่อเนี่ยอยากได้ของมาซื้อได้นะครับ โอเค ให้เหลือนี่ชุดไฟลีด อ๋อ คันนี้มีปั๊มติ๊กน้ำไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ มันจะยังไม่มีนะคันนี้เป็นสเต็ปชักเดิมใช้งาน ชุดไฟ lead ในข้อดีของเขาก็คือ เวลารถที่เรายังอันนี้มันลิ้นใหญ่ใช่ไหมครับ จังหวะมันจะมีจังหวะที่มันรอนิดนึง จังหวะสตาร์ทเนี่ยเราต้องเร่งช่วยเขาหน่อยนึง ลูกสูบมันเล็ก ชุดไฟ lead จะมีดีตรงที่ว่า สังเกตนะฮะตอนที่สตาร์ทปุ๊บเรากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บระบบช่วยสตาร์ทเนี่ยมัน จะยิงไฟ ผ่านมัดไฟปึ๊บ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 เอาให้มันกว่าจะติดมันถึงจะตัด ถ้าเป็นตัว 125 ของเราจะไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นข้อดีของชุดไฟระบบ lead นะฮะ แล้วก็ชุดไฟ lead นี่จะ ชดเชย หมายถึงว่า สามารถ remap ได้ง่ายกว่าชุดไฟ Pcx ของตัวเรานะฮะ ชุดไฟของคลิก 125 เราอะ เวลาจะ remap มันจะไม่ smooth เท่าไอตัวชุดไฟ lead ชุดไฟ lead เขาจะเรียงกราฟเป็น step step ครับ ประมาณ 30 หรือ 20 กว่า step มันผมจำไม่ได้ จังหวะมันชดเชยมันจะ ชดเชยเป็น step นะฮะ สมมุติเราจูนกราฟหนึ่งสมมุติมันเกิดอาการน้ำมันบางปุ๊บ มันก็จะชดเชยประมาณหนึ่ง ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคลิกตัวเราเนี่ยมันจะเป็นชุดไฟระบบ อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นกล่องของอะไรนะ ไม่แน่ใจเคฮินหรืออะไร แต่ไม่ใช่ชินเจนของตัวคลิก125 หรือ Pcx 150 ตัวก่อนจะเป็นชุดไฟชินเจนมันจะดีตรงที่ว่า เราขับรถสมมุติเรารอบเดิมเราไม่ได้เปิดอย่างเงี้ย เรา ขับไปเรื่อยๆ สมมุติเราเพิ่งเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ รถมันติดหนาติดเบอร์อยู่ เราขับไป พอมันร้อนปุ๊บเราขับไปเรื่อยเลยประมาณ 500ถึง1,000 กิโล รถเราจะกลับมาเนียนปิ๊บ กลับมาเนียนใหม่เลย ชุดไฟตัวเก่าเรามันจะเป็นระบบที่ว่าเขียนตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ เหมือน closed loop สมัยเนี้ย แต่มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็มันจะเหมือนกล่องซิ่งนะฮะที่มี lambda ที่เขาเรียกกันอะมันจะ เขียนค่ากล่องอยู่ตลอดเวลาคือ สมมุติเราอยู่ไปสมมุติเราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ ค่าความชื้นสัมผัสในอากาศ อุณหภูมิอะไรมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว สมมุติถ้าเราขับไปเรื่อยๆปุ๊บอากาศมันเปลี่ยนเว้ย มันก็สั่ง เซ็นเซอร์กลับเข้ากล่องปุ๊บ จับดู O2 เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมว่ะ มันก็เลยเขียนค่าตัวเองใหม่นะฮะ มันก็จะดีตรงนี้ แต่อย่างชุดไฟ lead จะเหมาะกับรถซิ่งครับ เรื่อง closed loop แบบนั้นมันจะไม่ละเอียดเท่า มันจะไม่ได้เขียนค่าตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันจะเหมือนกล่องไฟซิ่งที่แบบว่า มันเหมือนกล่อง ECU ที่มีโหมดชดเชยครับ สมมุติเราล็อกค่าไปกราฟหนึ่งเนี้ย เราจูนมาแรงเลย มันก็จะมีลบ10 step บวก10 step อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะ เพราะมันก็เป็นระบบ ที่สามารถเปลี่ยนน้ำมันได้ข้อดีของมันก็จะมีประมาณนี้ โอเค โดยรวมรถก็จะมีประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองไปขี่เล่นให้ดูสักนิดนึงนะฮะ โอเค ลิ้นใหญ่ครับ เปิดมันก็จะไม่ได้แรงเท่าลิ้นเล็กๆนะครับ ลองนิดๆหน่อยๆนะฮะ มันเป็นแรงรอบลึกจริงๆฮะ เปิดคันเร่งไม่ใช่มันไม่มีอะไรนะ ผมว่าเปิดคันเร่งมันแรงกว่าลีดอีก แต่ที่แน่ๆคือลิ้นมันใหญ่ไปหน่อยฮะ ต้องเปิดคันเร่งให้เป็น ถ้าเปิดเยอะเกินไปรถมันก็จะไม่แรงนะ ผมว่าคันนี้ต้องกลับไปใส่ลิ้น32ผมว่าน่าจะดีกว่า ไม่ก็ลิ้นฟอร์ซ่า เพราะว่า อันนี้มันรอไปหน่อย ถ้าขับไม่เป็นแรงยากนะ ต้องหาหน่อย โอเค วันนี้โดยรวมก็มีแค่นี้ฮะ จากการที่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับผม พอแล้ว